ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมสัตว์แปลกสวยงามนะร้าน Exotic Life ของพี่เอกนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่น เช่นเดิมนะพิธีกรคนรูปหล่อเช่นเดิมนะคุณเจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอคุณเจแนะนำเช่นเดิมครับ
ครับผม
ว่าในร้านมีอะไรอัปเดตบ้างครับมาดู
ก็มีสัตว์มาลงก็จะเป็น chameleon veil ครับ
มาดู Veil Chameleon เลยนี่
ครับผม
ตรงนี้ฮะ
ไซส์สวย
ไซส์สวยๆอันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ๆตัวละ 2,000 บาทครับ
2,000 บาทนะ
ครับ
เวลนี่ถือว่าอึดนะเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
จิ้งหรีดนะ
จิ้งหรีดหนอนทิ้งไว้ให้ได้เลยครับ
หนอนโอเคครับ
ช่วยหนอนทิ้งไว้ให้
มีหนอนทิ้งไว้ดูแลง่ายนะนี่หน้าตานี้เท่นะ
ดูแลง่ายครับ
ก็ทำความชื้นนิดนึงให้เขาหน่อย
ครับมีน้ำลง
แล้วนี่ก็เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ ก็ตัวข้างหน้านี้จะมีเวล
เวลนะฮะ
แล้วก็จะมีอีกัวน่าอยู่ฝั่งนี้
โอเค
ดูเวลก่อน
ดูเวลก่อน 2,000 นะ
ครับผม
สวยๆอึด
คือเลี้ยงง่ายครับ
อึดอึดอึดฮะเวลนี่ นี่ก็เหมือนกันนะเวลนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่เหมือนกันพองตัวนะ
ของตัว
พองตัวเดี๋ยวดูมีเปิดโชว์นะจะง่ายๆหน่อย
ยืนรับแสงไฟเลี้ยงในบ้านสบายครับที่ร้านมีพวกอุปกรณ์ครบเลยครับ
นี่ ครับผม เป็นตู้เลี้ยงของเขาเลยนะครับนะเลี้ยงในบ้านได้เลย
ครับพวกตู้เลี้ยงชุดไฟพวกนี้มีหมดเลยครับ
โอเคครับเหมือนมี habitat ให้เขาเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูภายนอกเดี๋ยวเราค่อยไปดูตู้เลี้ยงเขาด้วย
ครับผม
ต่อมาอีกัวน่า
จะเป็นพวกอีกัวน่าครับ
ครับผมอันนี้คลาสสิกเลยนะ
ครับอีกัวน่า albino อีกัวน่าฟ้าครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มี red iguana
โอเคครับอย่างอันนี้เริ่มจากฟ้าก่อนฟ้าเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณนี้ ฟ้าตัวละ 1,800 บาท
แล้วก็ albino ครับ
albino ตัวละ 3,500 บาทครับ
ครับผมเนี่ยเหลืองนะ3,500
ครับ
เผือกตาแดงนะ
ได้
นี่ฮะทีลบทีลบ อันนี้ฟ้าสวยๆนะ1,800
ครับ ให้ผมเปิดกรงให้ไหมครับจะได้ชัดๆ
ได้ครับได้แต่ต้องระวัง กระโจนนะต้องรีบถ่าย
แต่มันอยู่หน้าร้านนี้มันดีที่มันปรับตัวอยู่เจอคนเยอะมันก็จะนิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น
อ๋อ นิ่งนะฮะโอเคครับอ๋อโอเคไม่กระตกกระตากนะ
ใช่ครับใช่
นี่ฟ้าเลยนะนี่ โอเคขอบคุณครับ 1,800ต่อนะฮะนี่อันนี้เรดกับธรรมดาฮะ
ครับ เป็น red ธรรมดา
โอเคครับเรดนี่ตัวกี่บาทครับ
กับเขียว red ตัวละ800ครับ
800และเขียวครับ
เขียวตัวละ600
โอเคครับขอบคุณครับนี่สวยๆ โอ้นี่กรงก็เลี้ยงได้นะดีนะ
เลี้ยงได้ครับ
กรงนี้ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใบละพันจาก 1,800 เหลือ 1,600 ครับ
โอเคครับอุ้ยใส่ลูกอีกัวน่าดีง่ายเลยเนี่ย
ใช่ครับเลี้ยงง่าย
ใช้ได้ครับจบเลย อันนี้ข้างล่างเขาเป็นอะไรครับข้างล่างเป็นลวดป่ะ
เป็นลวดเหมือนกันครับ
เป็นอย่างนี้นะ
ลวดเหมือนข้างบนเนี่ยครับแต่มันจะมีคานตัวรับอีก2 ตัวไว้เพื่อใช่ครับ
โอเคฮะ โอเคให้หนาแน่นนะ โอเคครับ โหเจ๋งนะเจ๋งจริงๆก็เลี้ยงปูหนังสือพิมพ์ใบกระดาษแข็งก็ได้นะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกไฟนะฮะ
อุปกรณ์พวกหลอดไฟครับเผื่อ
ครับผม
เลี้ยงในบ้านครับหน้าหนาวหน้าฝน
หน้าหนาวหน้าฝนอ่ะ
มีครบเลยครับหลอด UVB หลอด
มีครบเลยนะนี่เห็นป่ะ
UVA
โอ้ครบเลยนะ
อินฟราเรด
อินฟราเรดแบบยิงไม่ยิงตา
แล้วก็ ใช่ครับหลอด
อ่ะโอเคฮะ
เซรามิกไว้ให้ความร้อนช่วงฝนตกอย่างเงี้ยครับ
อ่ะครับผมโหมีหมดนี่ให้น้องเต่าไว้ด้วย
ครับใช่ครับ
อันนี้ฮะหญ้า
หญ้าไว้ให้เต่า
อ่ะครับผมอ่ะเชิญในร้านเลยครับอ่ะคุณเจพาไปเลยนี่ฮะ
ก็ข้างในร้านเลยครับเชิญครับ
ครับผม
โซนตู้ด้านหน้านี้ก่อนเป็นโซนเต่าครับ
อ่ะมาดู ครับผมด้านหน้าก่อนเลยนะ
เป็นเต่าเฮอร์มานี่ครับ
เฮอร์มานี่
ครับผมเต่ายุโรป
อ่ะ ตัวเขาจะไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากครับ
เต็มที่เขาประมาณกี่นิ้วเฮอร์มานี่
ที่เห็นก็ประมาณ10 นิ้วครับเต็มที่เลย
อ๋อเกือบฟุตนะแค่เกือบเกือบอันนี้ตัวกี่บาทครับ
ครับเกือบ ตัวละ2,500
โอ้น่ารักดีนะเฮอร์มานี่นี่เห็นไหม
ใช่ เปิดให้ดูชัดๆ
อ่ะครับผม อันนี้ฮะ ตัวไม่ใหญ่นะใครที่ไม่มีพื้นที่กว้างก็ตัวนี้นะ
จำกัดเลี้ยงในคอนโดในอะไรได้
อ่า
สบายครับ
ได้เลยนะครับเฮอร์มานี่ โอเคขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เป็นข้างล่างเป็นเต่ามาจินาตา
มาจินาต้านะ โอเคครับ
เต่าชายกระโปรงนะครับ
ครับผม ชายกระโปรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาจิมาต้าไซส์พอๆกับเฮอร์มานี่ไหมฮะ
พอๆกันครับพอๆกัน
โอเคครับมาจิมาต้า
แต่มันทรงตัวมันจะดูยาวกว่าหน่อย
อ๋อโอเคครับอันนี้กี่บาทนะครับ
ตัวละ3,800 บาทครับ
3,800 บาทอ่ะโอเคครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคผมครับ อ่ะต่อมาเลยครับ
ก็จะเป็นเหมือนกันครับแยกไว้
เหมือนกัน เหมือนกันนะนี่กินดีนะ
ใช่ครับเป็นรังคิง
อ่า
นี่มาตู้บนเป็น
ตู้บอลนะครับ
bearded dragon ครับ
Bearded Dragon อันนี้สีสูงนี่
อันนี้เป็น morph zero ครับ
zero เลยนะนี่
hypo zero ที่เขานิยมกัน
Hypo Zero สวยนะ
ตัวขาวๆตัวละ3,000
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
บาทครับ
โหสวยนะ
ครับ สีออกขาวบางคนเขาเรียก
อืม
snow
ครับผม ราคาจับต้องได้ด้วยสีสวยด้วยอ่ะเออ
ใช่ครับ
อันนี้มีผู้เมียปนกันไหมฮะ
มีทั้งเพศผู้เพศเมียครับมีสองเพศเลย
โอเคโหสุดยอดนี่เห็นป่ะง่ายๆ
ครับผม
แล้วก็ให้ผงแคลเซียมกับแดดนะไม่มีแดดก็ใช้หลอด
ใช่ครับ เนี่ย เลี้ยงไฟแบบนี้ได้หมดเลยครับ
นี่ไฟอย่างนี้เลยทางร้านมีนะฮะ
ใช่ครับ
ที่เราถ่ายหน้าร้านเมื่อกี้ ครับผมขอบคุณครับ ต่อมาอันนี้หางแปลกมาก
เขาเรียก shieldtail agama ครับ
Shieldtail Agama
ครับหน้าตามันจะเหมือน bearded dragon ครับแต่หางมันจะเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกกิ้งก่าหางโล่ครับ
เนอะ โอ้หางโล่นะ Shieldtail
ก็ อยู่ออสเตรเลียเหมือน
เหมือน bearded โอเคฮะ
bearded dragon ครับหน้าตาเลยคล้ายกัน
อ๋อเข้าใจฮะ
<laughs>
แต่หางก็เป็นหางโล่
ใช่ครับ
โอ้เท่นะอันนี้ตัวกี่บาทครับเนี่ย
ตัวละ11,000 บาทครับ
11,000นะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งเลยนะ
ตัวไม่ใหญ่มากครับใหญ่ได้กว่านี้อีกประมาณ20%
อ๋อโอเค Shieldtail
ครับผม
ใหญ่กว่านี้นิดหน่อย
นิดหน่อย
โอเค Shieldtail
ใช่ครับตัว
แต่การมันอยู่กินอะไรเหมือน bearded dragon
เหมือน beard เลยครับเหมือน beard เลย
โอ้เท่นะ Shieldtail
<laughs> เดี๋ยวลองเปิดให้
ครับผม
ดูชัด
นี่ฮะ shieldtail
เนี่ยเวลา เขายิ่งโตเต็มที่มันจะมี พุงอ้วนๆเนี่ยครับไปให้
น่ารักนะ
จับเล่นได้ครับ
อ๋อแล้ว
<laughs>
อันนี้พุงป่องก็ตัวผู้ไหมด้วยไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ตัวเมีย
เอออย่างนี้ตัวเมียถ้าท้องพุงก็ยิ่งป่องอีกฮะ
ก็ด้วยครับก็ด้วย
โอ้ยน่ารักนะให้จับเล่นเขาไม่เปรียวใช่ไหม
ก็มีวัยอยู่นิดนึงครับ
มีไวอยู่เออไวอยู่นะ
เนี่ยแล้วก็
อ๋อ
เหมือนในธรรมชาติเขาต้องใช้ความคือตัวเขาเล็กอะต้องใช้ความไวในการหลบ
อ่าไม่นั้นโดนนักล่านะ
พวกศัตรู ใช่ครับพวกนกพวกเหยี่ยวอะไร
โดนแมวโดนอะไรกินหมดเหยี่ยว
ใช่ครับ
โอเคผมครับ จะเปรียวกว่า bearded เยอะ ใช่ไหมไวกว่า
ใช่ครับพอมันเป็นสัตว์ตัวเล็กอะเนาะ
เลี้ยงก็ต้องแบบระวังนิดนึง
ครับ
ต้องแบบต้องมืออาชีพนิดนึงนะ อ่ะ
อันนี้จะเป็นกิกกี้ครับ กิกกี้กิ้งก่า
อ่ะฮะ
บางบ้านเราเขาเรียกกิ้งก่าสละ ว่าหนามมันเหมือนเกล็ด
กิกกี้
ไอเปลือกใช่ครับ
โอ้ยจับได้เลยฮะกิกกี้อ่ะเดี๋ยวดูฮะโอ้โหตื่นเต้นเลยนะกิกกี้
จับได้ ค่าตัวก็ อันนี้แพง
แรงอยู่ ดู rare นะ rare item มานะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลยฮะโอ้ยขอต่างฮะโอ้โห เอออ้วนน่ารักเนี่ยโหเท่มากเท่าไหร่เนี่ย ดูห่างก็ดิ
ขายเป็นคู่ครับ
คู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่ละ230,000 บาท
โอ้โหวางเลยครับเสียวมากเดี๋ยวเขาเป็นอะไรไป แอดมินไม่มีจ่ายเนี่ย ทำงานให้ใช้ไม่รู้กี่ปีอ่ะโอเคครับ
ครับ
อ่ะต่อมาตัวนี้ฮะ
ก็ อันนี้จะเป็น collared lizard ครับ collared lizard
คอร์ดิศาสตร์แบบคอเขาเป็นปกใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่ง
คล้ายๆตระกูลแย้ป่ะฮะคล้ายๆฮะ
คล้ายๆครับ ตัวผู้จะมีสีตัวเมียสีจะออกเป็น
ครับ
สีพื้นๆออกสีน้ำตาลหน่อยครับ
ครับ อืม
ตัวผู้จะเป็นสีออกฟ้า
ครับ
บางฟาร์มที่เขาเอาไป ขยายพันธุ์ต่อครับเขาจะทำให้เป็นฟ้าขึ้นยันหัว
ครับ ให้พัฒนาสีฟ้าทั้งตัวไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยิ่งแพงไปอีก
ยิ่งแพงไปอีกครับ
อ่ะถ้างี้เสนอขายคู่เท่าไหร่อย่างนี้
อันนี้ตัวละ12,000 บาท
ตัวละ12,000 บาทนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ยิ่งฟ้ายิ่งแพงครับ
เขาชื่ออะไรอีกทีนะฮะ
collared lizard
คอล่าเรดลิซาร์ดโอเค
ครับ
อ่ะ
ก็ อันนี้เป็นตู้ Anolis
อ่า
เป็น อโนชนิดเล็กอะครับ
อนอริสไอพวกกิ้งก่าเขียวๆนะที่คนอเมริกาเขาจับกัน
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
จับในป่าอย่างนั้นเนี่ยโอเคฮะ
ใช่ครับ จะมีตัวอยู่ข้างใน
มันเปรียวไหมเนี่ย
ถ้าไปจับตัวเขาอะไวครับคล้ายๆพวกจิ้งจก
<laughs> อ่าใช่ฮะ ใช่ใช่เขาจะไวนู่นนู่นอยู่นู่น
อ่าใช่ครับ นะครับ
อ๋อไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องจับอ่ะ
<laughs>
ซูมให้ อ่ะประมาณนี้นะฮะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับตัวผู้จะมีสีที่สวยกว่าตัวเมียครับ
อ่าครับผม
ตัวเมียก็จะเป็นสีออกน้ำตาล
อ่าครับผมอ่าประมาณนั้น
ตัวผู้ ถ้าเป็นตัวผู้ของชนิดนี้ก็จะเป็นสีเขียวเขียวสว่าง
ครับ อ่าครับ
แต่มันก็จะมีหลายชนิดที่เป็นสีเขียวฟ้าหรือสีน้ำตาลสีออกส้มออกแดงก็จะมีหลายพื้นที่ครับสีก็จะต่างกันไปเรื่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าครับผมตามพื้นที่ของอเมริกาอย่างนั้นอ่าปิดครับเดี๋ยวน้องหาย
ใช่ครับ
โอ้ต่อมาตัวล่าง
ข้างล่างครับเป็น
อันนี้ฮะ
panda pied ครับ spiny tail
Panda Pied Spiny Tail นะ Panda Pied
ครับ
อันนี้แนวอีกัวน่านะฮะ
ตัวด่างจะอยู่ข้างล่าง ใช่ครับ อีกัวน่า
โอ้เท่เลยนะฮะอันนี้ราคาคุบขายเป็นคู่แบบนี้
ครับขายเป็นคู่
ครับผม
คู่ละ28,000ครับ
28,000 บาท
28,000 บาท
โอเคขอบคุณครับเท่ดีนะ ถ้าแดดดีๆเช้าๆนี่ดีเลยอะ
อันนี้ถ้าได้ยิ่งแดดดีครับ กระโดงมันจะสวย
ใช่กระโดงตั้งเลยนะแล้วตัวเขาจะเหลืองๆเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็จะมีข้างล่างก็เป็นยูโรครับ
ยูโรป่ะฮะยูโรยูโร
ยูโร อันนี้เป็นยูโร
นะฮะ
ornata
อ่ะออนาต้านะฮะ
หรือ ornate ที่เขาเรียกกันนะครับ
ครับผม
เป็นยูโร
โอ้หลังก็สวยนะ
ใช่
นะฮะ
ก็จะมีออกหลายหลายเฉดสี
ครับผม
สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า
ครับ
ประมาณนั้นครับ
โอเคครับอันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ6,500ครับ6,500 บาท
6,500 อันนี้พวกนี้แช่น้ำแล้วตัวจะพองใช่ไหม
ถ้าแช่น้ำตัวจะพองครับ
ใช่ครับ 6,500
พอง เหมือนอึ่งอ่างเลย
อ่าฮะ น่ารักนะ
น่ารักครับน่ารัก
โอเคครับ แช่น้ำตัวพองในแนวทะเลทรายอย่างนั้น
ครับ ก็จะมี
อ่ะ ครับผม
จากโซนนี้ก็จะมาเป็นโซนพวกงูครับ
ครับ เดี๋ยวไปโซนพวกงูนะ
งูที่ อยู่ข้างหน้าที่ถ้าเปิดประตูเข้ามาเจอเลยงูบอลไพทอนครับ
โอเคครับ ครับผม
ก็จะมีหลาย morph
ครับ เอา sample สัก สองสาม morph ก็ได้อะฮะที่ชอบชอบเลย
ตัวที่ชอบก็
อ่ะ
ตัวนี้ครับ
นี่
อันนี้คือ
อันนี้คุณเจชอบนะฮะ โอ้
ODDG ครับ
OD เขาจะได้ความสว่างส้มๆมานะ
สว่างครับเนียน
เนียนเลยนะ
ใช่ครับ
เป็น OD เลยนะครับ
ODDG ครับ
DG ด้วยโอ้อันนี้ตัวเท่าไหร่อะเนี่ย
ครับผม ตัวนี้40,000 บาทครับ
40,000 บาทอันนี้เพศผู้เพศเมียฮะ
เพศผู้ครับ
โอเคครับโหเท่ดีนะ
ดู
ต่อยอดใส่ OD ได้เลย
ใส่ OD ได้หรือเอาไปใส่
นะฮะ
DG ก็ได้ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ โอเคครับครับผมสวยสวย
สวย ก็จะมี morph
อ่ะอีกสอง morph
lavender pied เอ้ย lavender het pied ครับ
อ่ะละ Lavender Het Pied อ่ะดูนะ morph ที่คุณเจชอบ
นี่ครับมันจะ
นี่
หวานหวาน
หวานหวานนะฮะ สีสว่างนะ
ใช่ครับ
ครับผมโหสวย
เป็น lavender het pied
มากอันนี้ผู้เมียครับเนี่ย
มันตัวนี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียอ่ะ
แต่มีเป็นคู่
มีเป็นคู่ด้วย
ทั้งผู้ทั้งเมียคือเอาไปเข้ากันก็จะได้ morph ที่เขาเรียก Dreamsicle ครับ
Dreamsicle
ครับ
โอเคฮะอย่างนี้ตัวเมียเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ18,000 บาท
18,000 บาท
ครับ
อ่ะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งครับที่ชอบเลย
ตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ พวก highway
ไฮเวย์
OD
พวก หลังที่เป็นทางด่วนอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ครับตัวนี้เข้าคาบ
อ่ะ โอเคฮะนี่เข้าคาบอยู่
มันก็จะมี
เห็นว่าหลังเขาเป็นเส้นๆเลยนะ
พวกคล้ายๆกัน ใช่ครับ
เนี่ยไฮเวย์โหสวยนะนี่
เป็น มันดูสบายตาดีครับ
สมัยก่อนแอดมินเริ่มเลี้ยงงูบอลแรกๆซื้อที่นี่เยอะมากเลยนะ
จำได้ครับ
ก่อนสาขาหนึ่งนี่ซื้อเยอะมากนะ constrictor ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
โอเคฮะของคุณเจ
<laughs> ครับ
มาอุดหนุนได้นะอันนี้ น่าเชื่อถือด้วยที่นี่นะซื้อได้เลย เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
มุมต่อแต่จะเป็น Chameleon Panther
Chameleon panther นะ
มันจะอยู่อีกคนละพื้นที่กับ veil
ครับผม
เดี๋ยวเปิดให้ดู
เดี๋ยวลองดู panther กันนะฮะ
ตัวผู้
ดูตัวผู้นะฮะ โอ้โหสวยนะฮะ
อันนี้เขาเรียกซัมบาวา
ครับอันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ซัมบาวาครับ
ครับผม ซัมบาว่าโอเคครับ
ครับผม
อันนี้ขายเป็นคู่ใช่ไหมฮะ
คู่ครับคู่ละ30,000 บาท
คู่ ละ 30,000
ครับตัวเมียจะอยู่ฝั่งเนี้ยตัวเมียก็
ครับผม
ส่วนใหญ่พวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยตัวเมีย
จะ drop หน่อย
ไม่ค่อยมีสีใช่ครับ
จะไปเด่นที่ตัวผู้
ใช่ครับ ตัวเมียสีแบบนี้เลย
แต่ก็เท่ดีนะ
ใช่แต่ตัวเมียมันจะมีความสำคัญกับ การไว้ผสมพันธุ์ครับ
ครับผม
มูลค่ามันจะอยู่ตรงที่มันได้ให้ไข่ให้อะไร
อ๋อก็จะแล้วก็แต่ด้านสีสันสวยงามก็ไปตัวผู้แต่ตัวเมียในการสืบพันธุ์นะเนอะ
ตัวผู้ใช่ ครับ
ไม่มีก็ไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
สวยดีครับเดี๋ยวให้ดูชื่อกันนะฮะตามนี้ โอ้ habitat ดีนะมีเสียงจิ้งหรีดด้วย เพราะเขากินจิ้งหรีด
เอากินจิ้งหรีดครับ
<laughs> ไม่ได้อยู่ในป่านะเขากินจิ้งหรีดโอเคฮะ
ลูกค้าไม่เข้าใจเปิดประตูเข้ามาก็ถาม พี่เปิดเสียงจิ้งหรีดไว้
ฮาเลยฮะเนี่ยฮะซัมบาว่าครัว30,000ไม่ได้เข้าในป่านะฮะเขาทานจิ้งหรีดนะฮะเป็นธรรมชาติเขาจิ้งหรีดกับหนอนอย่างเงี้ย
ก็จะมีอีกโลโก้หนึ่งก็จะเป็น
ครับผม อีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ
พื้นที่หนึ่งอยู่ นี่ครับ
ครับผมอันนี้ฮะ โอ้ยนี่
มิซิโอ
โอ
จะตัวจะออกเขียวแต่ถ้าเวลาเขา
้
heat ครับ
ครับ
สีเขาเวลาเห็นตัวเมียเจอตัวเมีย
ครับ
มันจะเป็นเขียวผสมเหลือง
อืมครับผม
เขียวออกเหลืองเหลือง
ครับ โอ้น่ารักนะ
ก็จะสวยไปอีกแบบครับ
ชื่อเขา
มิซิโอ
มิซึอะไรนะ
มิซิโอ
อ๋อมิโอเคมิซิโอนะฮะมิซิโอ
ครับ ชื่อนี้
โอเคครับผมครับนี่ตามนี้นะ มิซิโอนะครับคู่ละ 27,000 บาท
27,000 บาทใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับโอเคครับ
อ่า
อันนี้อยู่พื้นที่ประเทศอะไรครับแถวมาดากัสการ์ป่ะฮะ
แถวมาดาครับ
มาดานะโอเค
มันก็อยู่ยาวตามเกาะมาดา
ตามเกาะมาดาวตั้งแต่แบบเหนือลงใต้ก็ค่อยว่ากันว่าพื้นที่ไหน
ขึ้นไป ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเหนือก็จะเป็นพวกโทนขาวๆพวกโนซี่พวกนะครับ
อ๋อเอ้ยเท่ดีนะครับโอ้เท่ดีน้องเขาน่ารักกันเนี้ยอันนี้ตัวผู้ป่ะครับ
ตัวผู้ครับ
โอ้
ตัวเมียขายไปหมดแล้ว
อันนี้ถ้าพูดเรื่องถึงความหายากกว่าจะได้มานี่27,000ไม่แพงนะเพราะว่าการที่เรา
ใช่ครับ
เอาจริงๆถ้าหาเงินน่าจะหาง่ายกว่า ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออเพราะตัวเขาหายากต้องคนเข้าใจนะเออเรื่องธรรมชาติเรื่อง ฟอน่าอย่างเงี้ยหายากครับ โอเคนี่เชียร์
โอเคครับ
ครับ
ก็จะมี
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะมี พวกงู
ครับผม
MBK ครับ Black King
Black King นะ
ครับผม
Mexican Black King Snake
ใช่ครับ
ไอ้ที่เขาเอาไปแสดงหนังบ่อยๆนะก็อันนี้แหละแกล้งเป็นงูพิษ
ใช่ใช่ครับ
แต่เขาเป็นงูที่ไม่มีพิษ
ใช่ครับแต่
แต่ลักษณะดำเขาทะมึนเงาเงาดูหล่อก็เหมือนงูมีพิษ
ใช่ครับ แต่เขากินงูมีพิษ
อ่ะแต่เขากินงูมีพิษได้
ได้ ในธรรมชาติใช่ครับ
อ่ะในธรรมชาติเลยนะครับ Black King เท่เลยนะเงาเงา อ่ะตัวผู้ก็ 9,800 นะฮะ
ตัวผู้ก็
9,800 บาทนะฮะ
ราคาเท่ากันครับ
ตัวเมียด้วยนะอ่ะนี่เมียด้วย เห็นป่ะ 9.8 นะโอเคฮะ 9.8K นะ
แต่ถ้า
อ่ะ
บอกว่ามาจาก
อ่ะฮะ
ช่องของแอดมินเดี๋ยวมีราคาลดให้ครับ
อ่ะ มาช่องเนวาน่านี่ติดต่อหลังไมค์มีส่วนลดให้
เดี๋ยวลดให้ครับมีของแถมให้
อ่ะคุยกันเองนะ โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับติดต่อคุณเจได้เลยนะกระซิบได้เลยช่องเนวาน่านะโอเคครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ
ก็จะเป็นพวกงูบอลไซส์ใหญ่ครับที่ถัดมา
ครับผม เนี่ยไซส์ใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้พ่อแม่พันธุ์นะนี่ฮะ
เป็นเกือบแล้วครับแต่ยัง
นะขุนอีกหน่อยขุนอีกนิดนึง
ไม่ถึงพ่อแม่พันธุ์
อ่ะขุนอีกสักปีหนึ่ง
ผม ใช่ครับ
ปีหนึ่งได้แน่เลยทรงนี้
ใช่ เป็นไซส์แบบซื้อเวลา
ซื้อเวลานะฮะ โอดีฟีเวนะฮะตัวเมียด้วยนี่
ครับ
อันนี้ 35,000 ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคฮะ 35,000 ไม่ใช่35 บาทนะ
<laughs>
นี่ฮะก็ประมาณนี้นะ
ครับ
อันนี้ OD Pastel Yellow Berry นะ Pos Enchi Female ด้วย
ครับ
อันนี้ 12,000
12,000ครับ
12,000 นะ ขุนอีกสักปีหนึ่งเอาแรดขุนไป
ครับ ก็จะมาดีซิเคิล
Deepsicle เขานะฮะ Deepsicle นี่
มันเป็น morph ที่ผสมระหว่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ครับ
ที่โฆษณาเมื่อกี้ใช่ใช่ ไอตัว albino ไอ้นี้ป่ะ
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ทั้งคู่จะเป็นไอตัวนี้
ครับ ถ้าผสมออกมาจะเป็นตัวนี้
อาจจะเป็นตัวนี้
ราคาก็จะมาขึ้นเป็นตัวนี้เลยครับ
โอ้
55,000
55,000 นะ
ใช่ครับ
Dreamsicle นี่เป็นตัวนี้เลย
ครับ
โอ้คุ้มนะครับคุ้ม
<laughs>
อันนี้ฮะอันนี้แนว king มาฮะ
อันนี้ Northern Pine Snake ครับ
Northern
Pine Snake
Pine Snake โอเคฮะเป็นงูที่อยู่ตามป่าสนอย่างงี้ไหมฮะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ประมาณป่าสนนะ Pine Snake อันนี้ตัวกี่บาทนะฮะ
ตัวนี้18,000 บาทครับเป็นสี
18,000 บาท
albino ด้วย
albino ตัวผู้ตัวเมียนี่
อันนี้เพศผู้อ่ะ
โอเค albino เพศผู้นะ
ใช่ครับ
อ่ะต่อครับผม
ก็จะมี morph พื้นๆอย่างพวกนี้ก็เป็น
ครับ
Butter Pastel ครับ
Butter Pastel
เป็น ตัวผู้ตัวนี้เป็น
ครับผม
pastel leopard
Pastel Leopard นะฮะโอเคฮะ
ครับผม
ตามนี้ Pastel Leopard
แล้ว
ก็มี2ยีนนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็มี
อันนี้ Butter นะโอเค
ส่วนข้างบนสุดก็จะเป็น
Pied
pied pastel
Pastel Pied ด้วยนี่
ใช่ครับ
อันนี้ตัวเมียนะเอ้ยตัวผู้โทษที
ตัวผู้ครับ
24,000ตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้ 24,000 โอเคครับต่อครับผม
ก็จะมีงูกินไข่ครับ
งูกินไข่โอ้ยบ้านใครเลี้ยงนกเยอะมามีไข่ลมให้นี่เลยฮะ
<laughs> ให้งูกินไข่ได้
ให้งูกินไข่ได้นะ
ครับงูกินไข่นี่จะ กินแต่ไข่เป็นหลัก
นะฮะ
แต่ มันจะมีนิสัยที่
ที่ไงฮะ
ชอบขู่เพราะว่าเขาไม่มีฟันครับงูชนิดนี้
อ๋อเลยขู่ให้กลัวไปก่อน
ให้ดูน่ากลัวครับ
แต่จริงๆไม่น่ากลัวเลย
ใช่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
เอาไข่มาให้ฉันกินก็พอ อ่ะนะฮะ
มันจะมีเสียง
นะฮะ
แต่มันเริ่มไม่กลัวแล้วอยู่กับคนบ่อย
เริ่มไม่กลัวชินแล้วนะ งูกินไข่
ปกติถ้าเปิดกล่องเนี้ยเคาะ
ฟอฟอเลยนะ
หน่อยไหม คล้ายๆพวกหางกระดิ่งนะครับเสียงนี้น่ากลัวมาก
อ๋อเข้าใจอันนี้ถิ่นกำเนิดเขามาจากไหนฮะ
ถิ่นกำเนิดผมไม่
เอาคร่าว
ประมาณแอฟริกา
ๆประมาณน่าจะแอฟริกานะโอเคฮะ
ประมาณนั้นใช่ครับ
งูกินไข่ <laughs> เลี้ยงแต่ไข่เลยต้องหาไข่นกอย่างเดียว
หาไข่ ส่วนใหญ่ก็เป็นไข่นกกระทาง่ายสุด
ไข่นกกระทานะต้องดิบๆด้วย
ดิบๆครับ
สุกไม่ได้นะบางคนไปต้มนี่ยุ่งเลยนะ
อ่า แล้วก็เขาไม่ได้กินเปลือกมันนะครับคือเขา
อมไปทั้งลูกเลย
อมไปทั้งลูกแล้วก็ มันจะมีช่วงคอเขาเป็นตัวไว้บีบให้ไข่แตกแล้วกินแค่ตัวน้ำไข่นะครับ
บีบ ให้แตก อ๋อโอเคฮะ
แล้วก็คายเปลือกออกมา
เข้าใจครับมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะเขาสรรหามา
ประมาณนั้น ใช่ครับ
อ่ะเอาประมาณนี้นะครับงูกินไข่งูกินไข่นี่ตัวกี่บาทนะครับ
ก็ ใช่ครับ ตัวละ4,500 บาทครับ
4,500 บาทนี่เอาแบบ สายแบบชอบแปลกๆได้เลยนะ
ใช่
แลบลิ้นหิวไข่อันเนี้ย ประมาณนี้นะครับงูกินไข่
ก็ จะมีงูบอล
อันนี้ก็พายนะ
งูบอลพาย
โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ก็จะมีพวกอุปกรณ์เลี้ยงครับ
ครับผม
ตกแต่ง
ฮะ
พวกไฮบ็อกพวกนี้ครับไฮบ็อก
ครับผม
อันนี้เป็นพวกโมเดลเต่า
โมเดลอ่ะลองถามอันนี้เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ตัวนี้450 บาทครับ
อันนี้เป็นยูนิฟอร่าป่ะฮะ
ยูนิฟอร่าครับ
อันนี้ซูนะ
นิสุคาต้า
อันนั้นอัลดาบ้าป่ะ
อันนี้กาลาปากอสครับ
กาปากอสอ่ะกาปากอส เพราะหลังยกนี้กาปากอสอ่ะ
ใช่ครับ ก็จะมี ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็เป็นพวก
อ่ะฮะ
อาหารเสริมหรือพวกแคลเซียมครับ
สำคัญมากเลยนะ
ใช่ครับถ้าเราเลี้ยงแบบอยู่ในคอนโดในบ้านเนี่ยครับสำคัญถ้า
ครับผม อ่ะฮะ
ใช้ไฟครับไฟมันจะไม่
อ่ะฮะ ไม่ทั่วถึง
ทั่วถึงแล้วก็พวกวิตามินมันจะไม่เหมือนอยู่กับแดด
อาจจะขาด D3 ด้วย
D3 ครับ
อ่ะฮะ
ก็จะมีเนี่ยครับ
อ่ะฮะ
แคลเซียมวิตามินซีพวกนี้ครับ
โอ้สำคัญนะวิตามินซีนี่สำคัญหน้าหนาวหน้าฝน
สำคัญครับแล้วพวกมัลติวิตามิน
โอ้ดีมากเลยนะครับ
มีหลายยี่ห้อครับ
ใครเลี้ยง chameleon รัก chameleon ก็วิตามินด้วยนะ
ใช่ครับ
ตัว chameleon แพงกว่าวิตามินเยอะนะโอเคฮะ
<laughs> ครับไล่มาแล้วมีหลายแบรนด์
สำคัญฮะ โอ้เยอะมากเนี่ยฮะ
ทั้ง พวกอาหารพวกสัตว์ป่วยครับ
ครับผม สำคัญนะฮะอันนี้เป็นยารักษาอะไรฮะ
มันเป็นอาหารครับ
อืม
อาหารแบบสัตว์ป่วยที่มัน
อ๋อแบบฟื้นฟูนี่
ใช่ครับ
Rapid Recovery เนี่ย
ครับ
ใช้ง่ายด้วย Easy Use โอเคฮะ
ใช่ครับ ผสมน้ำและป้อนได้เลย
เป็นเหมือนคล้ายๆวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
โหมีหมด
โปรไบโอติก
ครับผม
ปรับสมดุลลำไส้ครับอันนี้ก็ปรับสมดุลลำไส้ก็มีหลายแบบ
อ่าฮะ อันนี้ก็ไปเพิ่มภูมิคุ้มกัน
คล้ายๆยาบำรุง
ครับผมโหเจ๋งเลยนะเวชภัณฑ์ได้เยอะมากเลยนะครับ
อารมณ์ ครับก็จะมีแคลเซียมน้ำครับ
ครับผม
อิเล็กโทรไลต์
ครับผม
แล้วก็อันนี้ไว้ทำความสะอาด
วางงูอึ
ตู้ ครับมีกลิ่นเหม็นอะไรเนี่ย
เราก็เช็ดฆ่าเชื้อโรคไปเลยดีกว่าเช็ดเปล่าๆอ่าฮะ
มัน ใช่ครับ หรือว่าถ้าในกล่องเลี้ยงมันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวครับ
ครับ
พวกนี้เก็บได้หมดเลยครับ
อย่างนี้กี่บาทครับ
อันนี้450 บาท
โอเคครับใช้ได้นานเลยนะ
นานครับ
นานนาน
ฉีดปึ๊ดเดียวก็ช่วยได้แล้วใช่ครับ
สบาย ดีกว่ามีเชื้อโรคนะฮะ
ใช่ครับก็ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกถ้วยน้ำ
ครับผมนี่ถ้วยน้ำ
ได้ กับสัตว์หลายอย่างแล้วใส่พวกงูพวก
โอ้สบายเลยเต่าก็ได้
เต่าก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นพวกชามอาหาร
ครับ
อยู่ด้านโน้น
ครับ โอ้เจ๋งเลยนะดูคร่าวๆนะเยอะมาก
เยอะแยะครับ <laughs> ต้องการอะไรแวะเข้ามาดูได้เลยครับ
มาเลยนะฮะนี่ ครับ
ก็จะมีแถมอีกหน่อยนึงก็จะเป็นพวกเหยื่อครับ
อ่ะดูเหยื่อ
ที่เป็น พวก แมลงสาบเลดรันแล้วก็ดูเบียครับ
โอ้เยอะมาก อ่ะ
อันนี้เป็นเซตพร้อมแบบเอาไปใช้นานๆนะครับเป็นกล่องเพาะ
ครับผม ครับผมอืม
ชุดเพาะ ชุดละ 1,100 บาท หรือว่าถ้า
ซื้อไปเป็นเพาะอาณาจักรได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
ถ้าไม่มี
ครับ
ที่เก็บ ก็จะมีกล่องแยกแบบนี้กล่องละ 100 บาท
ครับผม อ๋อจริงๆเลี้ยงกินได้สบายนะคาเมเลียนก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้พวก
นะฮะ
ตุ๊กแกพวกคาเมเลียนกินได้หมด
ครับผมโหสะอาดด้วย
อันนี้ก็จะเป็นดูเบียใช่ครับ
นูเบียโอเคฮะ แล้วก็มี red run ในด้วยประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อมีเปลือกไม้สับมีอะไรหมดนะ
มีครับ bedding มีครบเลยครับของงูของกิ้งก่า
bedding มีหมดนี่ ให้งูให้อะไรหมด นี่
พวกเต่าพวกอะไรมีครบครับ
อ่ะ มีหมดนะครับโอ้โห bedding เยอะมากอ่ะดูคร่าวๆ อุปกรณ์เพาะมีฮะ perlite vermiculite นะ
เพอร์ไลท์
มีหมดโอ้โหครบมากครับที่นี่ กล่องเลี้ยงด้านหน้าก็มีนะครับนี่กล่องงู เดี๋ยวแอดมินอนาคตต้องมาเพิ่มที่นี่แหละกล่องงูกล่องลูกเต่ามาซื้อที่ประจำฮะ มาซื้อที่ประจำ อ่ะประมาณนี้ฮะ
ครับอุปกรณ์เยอะมาก
เยอะมากอ่ะดูคร่าวๆ เนี่ย forceps ก็มีฮะ
มีครับ
อย่างยาวนี่กี่บาทครับเนี่ย
อันนั้นอันละ280 บาทครับ 48 เซน
โอเค 280โหใช้ได้นะยาวดีเลย
ครับผม
สำคัญนะนี่ขอเกี่ยวมี
ใช่ครับ
สำคัญนะฮะ ประมาณนี้ฮะดูมุมกว้าง
เป็นพวกอาหารตุ๊กแกอาหารกบมีครบหมด
โหเยอะมาก อาหารตุ๊กแกอาหารกบมีหมด
หลอดไฟ ไว้เปิดครับ
มีหมดนะครับ อันนี้ก็สั่งพวก ส่งทางแก๊ปไปก็ได้นะฮะใช่ไหมฮะได้ไหม
ได้ครับพวกแก๊ปพวก
ได้นะฮะ
หรือว่าเป็นส่งไปรษณีย์อย่างเงี้ยครับ
ได้เลยนะครับโอเคบางท่านอยู่ไกลก็ทางร้านจัดได้อันนี้ก็สำคัญนะนี่
ได้ครับพวกอุปกรณ์ ครับ
เลี้ยงงูอย่างเงี้ยควรมีนะ
ใช่ครับ
ชิปสเน็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่ฮุกแค่ฮุกยาวป่ะฮะ
โอ้ไว้จับงู
ครับผมอันนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันละ500 บาทครับ
อันนี้หมายถึงว่าหนีบงูมีพิษป่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวไว้ยกเฉยๆถ้าจะเป็นแบบไว้จับงูมีพิษจะมี
อ่ะฮะ
แบบตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวดูฮะ อ๋อนี่เห็นไหม
นี่เป็นมือ
อ่ะขอดูหน่อยฮะนี่อันนี้สิอ๋อนี่งูมีพิษอย่างนี้นะนี่ร้านมีด้วย
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ
โอ้เจ๋งเจ๋ง
อันนี้อันละ950 บาท
แล้วบีบเหมือนบีบ
เหมือน เหมือนที่ตัดใบไม้
ซักผ้า เหมือนที่ตากใบไม้ไงนี่มาบีบไอ้น้ำไอ้สเปรย์ซักผ้าป่ะ
อ่ารีดผ้าใช่ครับใช่ครับ
<laughs> รีดผ้าเออรีดผ้า
ประมาณนี้ครับ อันนี้ 950 บาท
เท่าไหร่อะ อ่ะ950 นะ
ถ้าเป็นตัวตักไอจับยกงูอะเป็นตะขอยกงูอะอันนั้น500 บาท
อ่ะโอเค ถ้าตัวนี้950
950 บาท
แต่ถ้าเป็นตะขอไอ้ยกงู ธรรมดาแค่สะกิดเขาอันนี้500
ใช่ครับ ครับผม
โอเคอันนี้500โอเคครับนี่โอ้ไฟมีหมด
มีครบครับ
อ่ะ โอเคครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณเจมากนะครับที่ให้การถ่ายทำเช่นเดิมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจทางร้านพี่เอกให้นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็พี่เอกเขามีกลุ่มไลน์ด้วยนี่
มีกลุ่มไลน์ด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นกลุ่มไลน์ให้กันนะขึ้นชื่อให้โอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย นี่ฮะร้านสัตว์ exotic ที่น่าสนใจเลยนะเจ้าดั้งเดิมเลยครับ บ๊ายบาย